เมื่อกี้ค้างไว้ที่รัชกาลที่หกใช่ไหมคะแล้วก็ต่อมารัชกาลที่เจ็ดเป็นน้องของรัชกาลที่หก
ใช่ รัชกาลที่เจ็ดเป็นน้องอีกน้องคนเล็กเลยเหลือคนเดียว
พระนามที่เจ็ดพระนามว่า
พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ใช่ไหมอืม
ใช่พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าฟ้า ประชาธิปกศักดิเดช
โอ้ยว่าเก่งมากอะจำได้ยังไงอะ
พระ ปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
โหตั้งแต่สมัย
ที่สมรสกับ หม่อมเจ้าลำไพพรรณี
อ๋อเหรอ
เนี่ย
เหมือนเพิ่งเนาะเร็วๆเนาะ
อยู่ ก็นาน
นานนะ
ก็ไป
ที่มีลูกหลานเถิบมาตั้งรัชกาลที่เท่าไหร่นะ
ไม่มีถ้าไปสวรรคตที่อังกฤษ
ไม่มีเหรอ อ๋อใจจำ
ก็โดนยึดอำนาจไง2475จอมพลปยึด ไปยึดที่วังหัวหินเนี่ยไปจับตัว
แล้วต่อมารัชกาล
แล้วท่านก็
ต่อมา
ขอสละราชสมบัติ
อ๋อ
มอบรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวไทยทั้งหมด
อืม
แล้วก็รัชกาลที่8พระอนันทมิดลก็มา
ก็เป็นช่วงต่อที่สั้นที่สุดเนาะ
ใช่ แล้วเกิด สวรรคต
อืมเราก็ไม่พูดถึงนะเพราะเราไม่แบบไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะ
ใช่ หลายโห
ไม่เป็นไรแล้วก็รัชกาลที่เก้าก็ของราชยาวนานที่สุดนะ
นานนานที่สุด70 ปีก็ทรง
อืม
ทุกรัชกาลก็จะมาบูรณะวัดพระแก้วทั้งหมด
แล้วตอนนี้เราอยู่ในสมัยรัชกาลที่10
ใช่
แต่เราเกิดในรัชกาลที่เก้านะ
ใช่เราเกิดรัชกาลที่เก้า
<laughs> ดีงามนะหนูก็ดีอะที่แบบโอ้ยมีมัคคุเทศก์ที่แบบว่าโอ้ย
สวยงาม นู่นนู่น นู่นหนึ่งไกลๆนู่นพระที่นั่งดุสิต
นะอ๋อ
อันเล็กก็เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆสวยมากนะอันที่เล็กอันเล็กอะพระที่นั่ง
ค่ะ โอ้ยวันนี้อากาศดีไม่ร้อนเลยเนาะ
อืม
ก็มีนักท่องเที่ยว พอสมควรไม่หนาแน่นเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ไหนนะคะ
น่ะนั่นมีอีกสองหลังพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทหลังเล็กกับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
อ๋อโอเค
ที่ เรามากราบในหลวงเนี่ยตรงนี้
อืม โอเคค่ะไปต่อ
เราไปดูนี้สวยนะ